ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับแต่ทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่หวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้วครับ คลิปนี้ก็เป็นแนวทางสามสิบธันวาคม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย เราไปชมกันเลยเจ้านี้ ใบนี้ก็เป็นแนวทางดับหลักร้อย ตัวเดียวครับท่าน ดับเก้านะดับเก้า ดับตัวเดียวเก้าดับเก้าตัวเดียว ก็ขอบคุณอย่างมาก สำหรับแนวทาง ไปต่อการใบนี้ครับ ใบนี้ก็เป็นแนวทางล่าง ตัวเดียวเก้านะ ตัวเดียวเก้า อดีตที่แล้วก็ แปด สรุปแล้วพัน พันแปด แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันเก้าตัวเดียวเป็นแนวทาง สิบหน่วยล่าง ก็ขอบคุณอย่างมากเลยสำหรับ แนวทางที่แบ่งปัน ไปต่อกันใบนี้ครับ เจ้านี้ดับคู่ล่างตรอง มองไป ทางขวามือแนวตั้งนะ ดับคู่เก้าสี่ศูนย์สามหนึ่งสอง สองหนึ่งสามศูนย์สี่เก้าห้าแปด หกเจ็ดเจ็ดหกแปดห้า แบ่งปันฐานดับคู่ล่างสิบคู่ ต่อไปเจ้านี้ อา Thep แบ่งปันแนวทางชอบส่วนตัว สองห้าหนึ่ง สองสามหนึ่ง สองสองห้า เจ็ดสองสาม เจ็ดสองห้า ห้าหนึ่งสองสามสองห้า สามหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งนะท่าน ก็ขอบคุณแนวทางที่ แบ่งปันอย่าง เร็วทันใจ ต่อไปครับ ใบนี้ เจ้านี้ดับบนตัวเดียวนะเก้า ใบนี้ก็เป็นอดีตที่แล้วนะ อดีตที่แล้วดับเก้าสรุปแล้วผ่าน ในท่านใหม่นี้ครับเจ้าของแนวทางก็ แบ่งปันอีกแล้วนะ ในท่านใหม่นี้ก็ดับหกนะท่านดับตัวเดียวหก ดับหกตัวเดียว ก็ขอบคุณอย่างมาก ต่อไปครับใบนี้ ใบนี้ก็เป็นแนวทาง likit ใบนี้เป็นอดีตที่แล้วนะ สรุปแล้วผ่าน วิ่งห้าคู่ห้าแปด เปกห้าลูกห้าหกนะท่าน สรุปแล้วผ่าน ซึ่งในท่านใหม่นี้ครับ เราไปชม แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันลูกศูนย์เก้า ศูนย์หนึ่ง ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด เก้าหนึ่ง เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด ลูกศูนย์เก้านะ ก็ขอบคุณท่านเราไปชมกันต่อครับท่าน ใบนี้ ลูกเกลียวลางลา ใบนี้ก็เป็นอดีตที่แล้วนะ สรุปแล้วผ่านคู่ห้าเจ็ด ผ่านคู่ห้าเจ็ด ผ่านคู่สองตัวบนนะ ในท่านใหม่นี้ครับ เราไปชม ลูกเกี้ยวลางลาแบ่งปันในท่านใหม่ สามห้า สามแปด สามศูนย์ ศูนย์เจ็ด ศูนย์ห้า ศูนย์แปดการเปกห้า สามศูนย์เจ็ดเปกสามห้า เจ็ดสามห้าแปดสามศูนย์ ก็ขอบคุณมาก เจ้าของแนวทาง ลูกเกี้ยวลางลาไปต่อกันใบนี้ สิบล่างนะ สิบล่าง เจ็ดตัว เบ่งปัน สามสี่ห้าหกแปดเก้าหนึ่ง สามสี่ห้า หกแปดเก้าหนึ่ง ก็ขอบคุณมาก สำหรับ แนวทาง ต่อไปครับใบนี้ หน่วยล่างนะ หน่วยล่าง เราไปชมกันเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดแปด หนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดแปด เจ็ดตัว เป็นแนวทาง ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับข้อมูล ไปต่อกันใบนี้ครับ กระต่ายน้อย เบ่งปานสี่รองเจ็ด สามตัวหนึ่งสี่เจ็ด หนึ่งสี่แปดหนึ่งเจ็ดแปดแปดสี่เจ็ด แนวทางสอง ตัว สี่เจ็ดสี่หนึ่ง สี่แปดเจ็ดหนึ่งเจ็ดแปดหนึ่งแปด ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับข้อมูลเช่นกัน ท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจด้วยครับนะ ต่อไปเจ้านี้ดับคู่ดับหลักร้อยนะ ดับห้า ดับห้า อดีตที่แล้วดับศูนย์ แนวทางใหม่นี้ก็ดับห้าตัวเดียว เป็นแนวทาง ขอบคุณอย่างมาก ใบนี้ครับ ดับคู่บน ตรง มองไปทางขวามือแนวตั้งนะหกศูนย์หก หกศูนย์เจ็ดสามแปดหกเก้าเก้าศูนย์สองหนึ่งห้า สองแปดสามหนึ่งสี่สี่ห้าเจ็ด คู่ดับบนตรง ขอบคุณมากไปต่อกัน เจ้านี้ ใบนี้ก็เป็นอุทานล่างคู่คี่ อดีตที่แล้วหนึ่งห้าเก้านะผ่านผ่านห้า แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันศูนย์สองหก ศูนย์สองหกเป็น เป็นคู่ครับท่าน เป็นคู่ครับนะ ก็ขอบคุณมาก ต่อไปเจ้านี้ ใบนี้ก็เป็นแนวทาง ดับ ดับล่าง อดีตที่แล้วหลุดนะ อดีตที่แล้วก็ ก็ หลุดนะท่าน เจ็ดแปดนะ แล้วท่านใหม่นี้ก็แบ่งปัน สี่หกนะท่านสี่หก สองตัว เป็นแนวทาง ดับ บนล่างนะ อดีตที่แล้วถ้าดับบนก็ผ่านดับล่างก็ผ่านแต่ถ้ารวมกันก็หลุดนะ ไปต่อกันใบนี้ เจ้านี้แบ่งปันห้า แล้วก็จับคู่ห้าสี่หกห้าห้าสาม ห้าห้าเจ็ดเจ็ดหกเจ็ดหกห้า ห้าหกห้า ห้าสี่ห้าเจ็ดหกห้า รวมเก้าชุดเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณมาก สำหรับแนวทาง ถ้าชมคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับนะ ก็ขอบคุณมากสำหรับกำลังใจ เราเจอกัน คลิปต่อไปครับท่าน คลิปนี้ก็ ขอสวัสดีครับ